เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศภายในเต็นท์ ดูเป็นยังไงบ้างตอนนี้ กางที่บ้านนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับบรรยากาศ ว่ากว้างแค่ไหนลองไปดูครับ นี่ครับ พื้นที่ ภายในเต็นท์ครับ มีที่แขวนหลอดไฟครับ ดูครับ3 คนนอนได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นรองนอนครับ เปิดลมไว้เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งาน แต่ว่าถ้ามีผ้า ปูที่นอนอีกเพิ่มอีกก็ดีครับ นี่แหละครับจะประมาณนี้นะครับ ลัสต้าครับ K2 ครับ สวัสดีครับ พบกับเราครับในช่อง KJ Camp ครับ วันนี้ Camping กันที่บ้านครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็น โควิดระบาดครับ เราต้อง Camping อยู่บ้านครับ เพื่อดูแลตัวเองครับ และก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ปิ้งย่างครับ เอาแบบชิวๆครับ ก็ช่วงนี้ก็ เที่ยวทริปครับ มโนไปเลยครับนึกว่า หน้าบ้านเราเป็นทะเลครับ วิวสุดยอดครับ หรือว่าจะมโนเป็นในป่าครับ มีทะเลหมอกขึ้นตอนเช้าๆอากาศดีๆครับ หรือว่าจะอยู่ในท่ามกลาง น้ำตกครับ แหม ได้ยินเสียงน้ำตกเลยครับ รอบๆอากาศวันนี้ก็สบายๆครับ มโนอย่างเดียวครับ วันนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ2 คน แต่ คุณเมียก็กำลัง อยู่ในบ้านครับเดี๋ยวก็คงออกมา Camping ง่ายๆครับ อยากจะ Camping ก็มา Camping หน้าบ้านตัวเองเลยครับ ปลอดภัยหายห่วง ช่วงนี้ก็ ต้องดูแลสุขภาพกันครับ มาแล้วครับคุณภรรยา นะครับ สองคนครับ Camping ที่บ้าน ไม่ต้องเดือดร้อนใครครับ นี่แหละครับยามค่ำคืนครับ เริ่มจะ น่าจะ ทุ่มกว่าแล้ว สายแคมป์ไม่แคมป์ได้ไงครับ แคมป์อยู่บ้านนะครับ โควิดซา ก็ค่อยไปเจอกันข้างนอก ช่วงนี้ก็มโนไปก่อนครับ เที่ยวทิพย์ เห็นทุเรียนนี่ก็นึกว่าไปเที่ยว จันทร์ระยองแล้วกัน <laughs> กินในสวน มโนไปอย่างนั้นเอง นี่แหละครับความสุขของเรา พรุ่งนี้ค่อยไปสู้งานต่อครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคบ๊ายบายครับ บาย